อ่า อันนี้เราก็นำมาเจาะเนาะ หลังจากที่เรา mark เสร็จแล้วเนี่ย ก็นำมาเจาะด้วยไอ้ จะเป็นสว่านมือสิ่วอะไรก็ได้นะอยู่ที่เราที่ที่เราเราเจาะนะครับ เราเจาะเอาให้มันตรงๆ จากการที่ที่ที่เรา mark แล้วอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราตรงนี้จะเจาะใส่ขา เป็นขาโต๊ะนะครับผม ขาโต๊ะเพื่อจะรองรับกับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้เก้าอี้ที่เรานั่งอันนี้เราทำเป็นโต๊ะกลางครับผม เราทำเป็นโต๊ะกลางเนาะ นี่เราเราจะเจาะเจาะเจาะทะลุเวลาเวลาเจาะทะลุเนี่ยเราพลิกเจาะเอานะครับเราไม่ไม่ได้เจาะให้มันทะลุเลยอ่าไม้ไผ่มันจะเจาะยาก มันจะมีรูตรงกลางเนาะ การที่ว่าเราเราต้องพลิกไปพลิกมาเนี่ย อ่ามันมันมีผลกับการเจาะถ้าเราถ้าเป็นไม้บางๆเงี้ยเราหลักการที่เราจะเล็ง ให้เจาะเอาให้ตรงเลยเนี่ยมันมันมันจะทำงานมันจะ อ่ามันไม่ไม่ค่อยตรงอ่ะเนาะงานออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม อันนี้เอ่อเราจะเจาะทะลุเดี๋ยวเรา เราทะลุเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับมันจะมันจะตรงกันเลย ถ้าเราอยู่ที่การ mark ครั้งแรกของเราอย่างเงี้ยครับผม อ่าถ้าใส่นี้ปุ๊บมันก็จะจะทะลุออกมาเลยเนี่ยครับผม อืม นี่ เราก็จะเจาะทะลุออกมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้มันจะตรงกันเลยเนาะ รูทุกอันเนี่ยที่เราเจาะแล้วมันก็เป็นเรา mark ตามเราเราอยากจะได้รูปรูปรูปแบบไหนก็เจาะเอาเลยครับผม นี่เนาะเจาะเสร็จแล้วเราก็นำมาขึ้นรูปอันนี้เราก็ ขาขาไม้ไผ่ต้องเราต้องขูดให้หมดนะ นี่อันนี้เราก็ขูดขา ขูดเสร็จแล้วเราก็เอานำมาขัดครับ นี่เนาะ การขูดผิวไผ่ขูดขูดแบบง่ายๆครับ อึ๊บอุ้ยอย่าร้อนไปนิดหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าเราไม่ขูดผิวเนี่ย อ่าเราจะป้องกันมอดไม่ได้นะอันนี้กรณีที่เราไม้ที่เราไม่ได้แช่นะ ไม้ไผ่ที่เรานำมาขึ้นรูปเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างควรจะเป็นไม้ที่ว่าค่อนข้างที่จะแห้งแล้วการเซ็ตตัวดีเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยครับผม เราจะใช้ตรงตรงส่วนโคนของเขาบ้างใกล้ๆกับโคนนั่นเนี่ย มันเล็กแต่ว่ามันหนาอย่างเงี้ยเนาะในการที่เราจะนำนำมาขึ้นรูปนะครับ กับการที่ว่าจะทำโต๊ะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะทางอันนี้เป็นโต๊ะแบบรับแขกนะโต๊ะรับแขกเนี่ยเราจะเอาสูงแค่ จากพื้นพื้นเก้าอี้มาแค่สิบเซนนะ เนี่ยถ้าเป็นโต๊ะทานทานอาหารแล้วก็ความสูงมันก็อยู่ที่ประมาณสักอ่าสามสิบห้าเซนถ้าท่านนั่งทานอาหารนะถ้ารับแขกเราก็เอาความสูงแค่สิบเซนครับผมในการทำเก้าอี้แต่เก้าอี้ที่ว่านั่งโต๊ะโต๊ะโต๊ะทานอาหารอย่างเงี้ยครับผม